สวัสดีค่ะเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะเก่งมาก จ้าจ้าจ้าน้องเมตตาจะกินกล้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ไม่ได้กินกล้วยนะคะไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อน ดำเกิงได้อะไรมาดำเกิง
<chuckles>
ดำเกิงได้อะไรมาจ๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะพบกับแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
เฮ้
แล้วก็น้องเมตตามหาเฮงนะคะพวกเรานะคะวันนี้มีกล้วยนะคะหนึ่งตะกร้า ใหญ่ๆเลยนะคะมาให้กับน้องเมตตานะคะแล้วก็หญิงจะบอกว่ากล้วยมันหวานด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาป้อน น้องเมตตากันเลยดีกว่านะคะน้องเมตตาสวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีเอาไป สวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ โอ้
<laughs>
เหมือนไม่ไหวแล้วโมโหอ่ะสวัสดีค่ะหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยนั่นไง
อ่ะนอนลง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  ไม่ใช่นอนลงนอนลงดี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 เอาดีดี สับสนสับสน ความหิวทำให้ฉันจำอะไรไม่ได้เลยฉันหิวมากฉันนอนลงทุกวันแต่ฉันลืมไปแล้วเพราะฉันเห็นกล้วยมันเยอะ
<chuckles>
นอนลงนอนลงนอนลง
ไม่ใช่แล้ว อืม
อ่ะนอนลงละนอนลงนอนลงอย่างนี้แหละเขาเรียกว่านอนลงค่ะจ้าจ้านิ่งๆก่อนนิ่งๆ เฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวขาน่ะ ขาน่ะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไม่ฟังกันเลยบอกให้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะป้อนป้อนเดี๋ยวแม่ป้อน อ่ะป้อนอ่ะป้อนอ่ะ
โอ้โห
อ่ะอ่ะกินเข้าไปอ่ะ ป้อนไม่ทันแล้วทุกคนกินเร็วมากป้อนไม่ทันเลย ไม่เคี้ยวเลยเหรอเนี่ยไม่คิดจะเคี้ยวบ้างเลยเหรอคะ หนูยัดเอายัดเอาเลยตอนนี้น้องไม่ตามไม่คิดจะเคี้ยวเลยค่ะ
โอ้
กินเร็วมากไม่คิดจะเคี้ยวไม่คิดจะอะไรเลย มันรวดเร็วมาก อ่ะ ไม่ทันบอกตรงๆเป็นคนป้อนป้อนไม่ทัน โอ้ กล้วยก็หอมหอมหอม คนป้อนไม่ทันจริงๆพี่ๆหญิงป้อนไม่ทันจริงๆกินเร็วเหลือเกิน
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งๆก่อนนิ่งๆนิ่งๆ นิ่งๆนิ่งๆแต่แม่ป้อนเด้อทำใจดีๆว่าทำใจเย็นๆ อย่าตื่นเต้น
โอ้เก็บกินทุกอันนั้นหมดเลย
เนาะ เก็บทุกเม็ด
โอ้โห
กล้วยหนึ่งตะกร้านี่คือแบบว่า น้องเมตตาชอบกินกล้วยมากพี่ๆทุกคน อร่อยเนาะฟินเนาะมีความสุขสายตาแบบบ้องแบ้วมีความสุขมากเหลือเกิน เดี๋ยว อ่ะบนสูงบนสูงไอ้ดีอ่ะ เดี๋ยว เปิด เสื้อเปิดมาแล้ว อ่ะปากอ่ะบนสูงบนสูง กินเร็วมากป้อนไม่ทันจริงๆค่ะทุกคนน้องเมตตาแบบว่าหนูอยากกินมากแม่ โอ้มาดูนี่เอ็มมาดูข้างหลังไหลพี่นี่ อ่ะดีๆสิอ่ะโอ้โหเห็นฟัน22ซี่
โอ
ครบไหม้
ติดรวยหมดเลยฟันอ่ะ
อ่ะ
โอ้โห
ฮะ เดี๋ยวหมดแล้วค่ะหมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้าหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วค่ะหมดแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีถึงไหม
3 นาที
3 นาทีนะหนึ่งตะกร้านี้ยัดแป๊บเดียว3 นาทีอร่อยมากค่ะเอาถึงเวลาลุกแล้วลุกเลย
อ่ะลุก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 ตีลังกานะ
ลุกลุก เก่งมากค่ะจำจ้ะ จำเด้อจำเด้อ ป้าเดี๋ยวพี่เมย์จะไปป้อนพี่มหาเฮงต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปป้อนมหาเฮงกันต่อเลยแล้วกันค่ะไป้า